วิวิวิเต็น โอ้
หัวเป็นไปช่างนั่นน่ะ ฮะ
มึงเมาแท้นี่ฮะ
ฮะ
ทูจ้าดู ทูจ้า
อืมมึงในหัวเป็นไปช่างน่ะ
ทูจ้า
คือจับมาลุงลูกคือจ้าก่อน
ว้า คนไปสั่งอันนี้เนาะ
เอามาขนมนี่
ว้า
ฮะ ฮะ
โมเมน
เอามาขนมนี่ลูก คือจ้า คือจ้า
ทูจ้า
เออ
โอ้ย อ่า
โอ้กินไปช่างนี่นะฮะ
เอาเป็นไอแล้วนี่
กินไปช่างนี่นะ
กินมะขวดบ่น่ะ มะชั่วดิน
ทูดิน
โอ้ยเนาะ
ไปป่าอมแล้วก็ ไปป่าอมแล้วก็
ปลาอุ้มด้วยฮะ
ไปไปเมืองน้ำปลาปะลูกว่าเมืองบ้านน้ำปลา
เมื่อบ่น้ำปะฮะ
เมืองน้ำปลาปะลูกว่า เมืองบ้านน้ำปลา
เออ ไปไป พาเพิ่นไปทางไหนมื้อนี้ อยากชี้ไปทางนั้น ชี้ไปทางนั้นเอามาเอาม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 าเอา เออไปใส่ไป เนาะพ่อพี่น้องเลยเอากราบทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสู่คนเนาะ เป็นจังไดน่ะ สุจ้าก่อนดู สุจ้าก่อนเมือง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 
ชี้
ฮะ
ชี้ผลไม้
ชี้ไปใช้อีนี่
ชี้ผลไม้
โอ้ย
ใช้ลูกอันนี้ป่ะ
มะขาม
หืม
หายังหายัง
เอายังเอายัง
เออเอาเบิดเลย <laughs> เอาเบิดเลยบ่ว้าตัวเออเอายังเอายัง
เอามาเกี่ยงแซ่บ
มาเกี้ยงเนาะกินกินได้อยู่เนาะกินได้เออเออ เอาเอามาเกี้ยงให้เพิ่นเลย
สามสิบ อะไรเนาะ
เออเอาให้เพิ่นโลนึง เออ หมักม่วงพร้อม
บอบอ เออ
รวมอะไรบ่เนี่ย ได้เนาะ เออ พอแล้วได้พังคมเล็กน้อยได้บัดนี้ได้หาหาเบิ้ง <laughs> อืม เออ เออมาเกี้ยงกันแหละ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยจังไดจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องพาทางประคินเพิ่นเนาะ อ่ามาเลาะตลาดแรงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เออ เพิ่นปิดอยู่เด้ฮะ โดยอ่าโอเคโอเค อืม
ผู้พายโตขึ้นหอนะ
นอนนำในตู้นั่นบ่
ใช้น้ำขาดไหมมาใช้น่ะ
<laughs> จ้ะเออ ยุงครบ <laughs> อ่าขอบใจเด้อเอาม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 าพี่มาถือเองไหม เพิ่นถือบางหนึ่งบ่ บ่ถือดอก
มามามานี่นี่
อืม เอาพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนาะเดี๋ยวทางบ่จิตเอง <coughs> สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเข้าไปทางนา ในก่อนบัดนี้ก็ได้เนาะอืม อ่าตัว เด้อเด้อเด้อเจ้ายังบ่ทันได้สบายดีพ่อแม่พี่น้องได้ เออเอาสุจ้าดู สุจ้า สุจ้าดู สุจ้าเอ้ยอ่าสุจ้าคักแท้นี่เนาะ ไปซะไป อ่าพี่น้องเอ้ยมานี่ก็ ไปฮับเพิ่นเนาะฮับเพิ่น อ่าวางเลงพี่น้องเอ้ยก็เลยอันน่ะ อ่าสิพาเพิ่นมาหาซื้อของกินก่อน อ่าเอาเมื่อเพิ่นเอาเพิ่นเมื่อนอนน้ำมานี่ก็ได้ เออไปไปไป พาพาชินเพิ่นเข้ามาเนาะอ่า ทางไหน เราไปทางนั้นเนาะ เออเตอ ไปไปไป <coughs> คักขนาดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม ไปทางไหนเนาะ
ตำมะฮุง
ฮะ
ตำมะฮุงเหรอ
ตำมักคุ้งเหรอ
อะไรห้าห้าพันขายปะ
เออเอาห้าพันนะ อืม อ่าพี่น้องเอ้ย เออตัวพอเพิ่นก็โทรมาพี่น้องเอ้ยอ่ะวางก่อนเนาะเพิ่นให้สิคุยเองเดี๋ยว ว่าเฮาอ่า แป๊บนึงอืม เห็นเบิ่งหยังนะฮะ บะโอเคอ่า เออ โอเค เอา รอเลยรอเลยเอาอย่างเนาะบัดนี้ อืม มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย พากันเลาะตลาด เจ้ามีเด้อนี่ เออชี้ไปใช้อีก เออ มาพี่น้องเอ้ย เออ ไป โต <laughs> มีแต่ของกินเนาะ ไปสร้างอีก เอาอีหยัง ซี่หยังอะนะ เอามักเพชรบ่ <laughs> เออ เด้อเด้อ เอาเบิ่งเด้อพระลานเด้อเออ เออ มาคุ้ง
อะไรนี่นะ
หกพันเนาะ เออ เอาหกไปเพิ่นก็ได้หั่นแหละ
ถั่วมาซื้อบ้านในสองพันห้า
<laughs> เอาบ่เป็นหยังเนาะอืม หกพันมาสั่นโอเค เจ้าสิถือบ่บ่ให้ถือ อืม เจ้าถือบ่ได้ดอกเจ้านะ อ่าโดย
นี่นี่
เออ เอาเงินทอนถูจ้าดู โอ้ยเนาะเออเอาโอเคเอาเลย เออข้าวมาเกี้ยง มาสะไปถือไปเด้อ <laughs> เอาขอบใจเด้อ อ่า ของกินผ้าคิดนี่แม่นหยังเนาะเฮามีแล้วบ่มื้อนี้ ของกินอยู่เฮือนก็มีอยู่เด้อพี่น้องหักจากพาเพิ่นมาเลาะตลาดได้ อ่า เออ หมักมี่เนาะอืมอ่าเดี๋ยวเอาเอาโอกาสหน้าพี่น้องเลย ไปไหน ผักขี้เม็ก ผักขี้เม็กนี่ ส่วนใหญ่ไปทางนั้นแหละผักขี้เม็กเนาะ
สิพันเบิดเฮาขายแต่ของ
มาเบิ่งเรื่องนี้
เจ้าได้ห้าสิบเมื่อเจ้ามีแต่ซอยโลที่ซอยโซโซมันเฮ็ดบ่ได้
อืม คุณบ่
เจ็ดสิบ บ่เซน
อืม โอ้ มีแต่เอิงเอิงเผาเอิงยางบ่นี่
ย้อนมา
ยาง เอิงยางบ่
อึ่งยางอึ่งเผา
อันนี้เอิงเผาโลเท่าไหร่ก็นี่
แสนห้า
โลแสนห้าเนาะปอตัว อ่า
เลือกเอาก็ได้
เลยเลย อ่าตัว อืม ไปก่อนไปก่อน อ่าตัวเอาเลาะก่อนเลาะก่อน อืม อืม อึ๊บอืม
จ้าอึ่งจ้ากบกับ
อึ้ง
จ้า กบก้านได้กบนะ
อืมตัวใหญ่ดีเนาะพุ่น
ใหญ่นี่นี่
โอ้ย
ฝนตกเด้เนาะ
ยามฝนตกฝนดิน คือว่าแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็จะอยู่เฮือนก็มีอยู่เอาได้ก็ได้ อืม
อันนี้อึ่งนั่นเนาะ
อืม เออเอาบ่เป็นหยังอืม
น้ำตากแดดบ่
ยังเด้นี่ มันตากแดดเพิ่นที่เอามาขึ้นมาแบบนี้เด้ ขอจะดอกอืมอืม อ่าบ่เป็นหยังเนาะเอ่อเฮามีแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเลาะก็เลาะซะเนาะ เลาะมาก่อน
ตายโลเจ็ดสิบพันนี่
อึ่งตาย อืม อึ่งเนาะพ่อพี่น้อง อึ่งมันหลายเนาะอ่าตายนำก็มี แต่ว่าซื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็ได้ทั้งแม่ฮักเพิ่นมา อ่าเยี่ยมเนาะก็ได้ซื้อซื้อเพิ่นกิน
ผักกระเม็กบ่มีเนาะ
ผักขี้เม็กยันมันบ่ทันได้มี อ่า รอเบิ่งอ่า
อ้าวพริกยังไงนี่นะ
เซมังพริก รอไป อืม อ่าตัว สิไปทางอีกบ่นี่ฮะ ไปทางไหน <laughs> เออ เนาะสิมานี่นี่นี่ตลอดเออ เออ ไปพุ่นบ่ไปพุ่นมันมีบ่ เสียงอย่างเนาะห้องนี่เนาะ เสียงอย่างห้องเนาะพุ่นเนาะ เออ
เอายังค่ะเลย
หมดเลยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยรอก่อนเนาะอ่ารอไปเรื่อยๆ
เบิร์ดระเบิดแก้วมันก็
มึงน่าจะซื้อเลย
ฮะ
มึงน่า
มังนาวมีแล้ว พุ่นพุ่นรอพุ่นบ่ เออค่อยเอาเองไปเลยไปเลย อืมไป เออ เด้อพี่น้องเอ้ย เด้อโอเค เด้อ อืมก็มีคนขอทาน น้ำตะลงตลาดน้ำแน่พี่น้องเอ้ยก็ซอยซ้ำเทียเฮาซอยให้เพิ่นเนาะอ่า ไปไปไปฮู้คนก็หลาย หมุนดิบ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 ไป เลาะตลาด เอา จากว่าเพิ่นสิพาด่านเพิ่นไปใส่แล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น อ่า
ใครมาตา คล้ายๆกันมาตาเลย
คล้ายๆกันเนาะอืม มาบ่จิตเนาะ เออ ไปน้ำกันเด้ใช่ ไปน้ำกันกับบ่ต้าเด้มันเอ่อหลายเด้ หลายคนก็ว่าคือบ่คือกันเด้ เออ แม่นได้บ่แม่นมาแต่เจ้าผู้เดียวได้ มีแต่เอาโอกาสหน้าโอกาสหน้าโอเค แม่น เอาว่าบ่เนาะ เออ เราก็รอสั่นพี่น้องเอ้ย ปาโต เอาอย่างน้อเฮานี่ เอาเอาชิ้นหมูมาต้มบ่ ฮะ บ่มีผักขี้เม็กนี่ อืม เออ
อันยังบอสลัดกระลำกาดขาว สลัด
สลัดบ่ ใช่
ก็
สลัดกรอบดิหาทอดยามมันได้นี่ ปัดช่วงมันบ่มีก็บ่มีดีเด้ อ่า เอาเอาพี่น้องเอ้ย เออ มาสั่งเอาอะไรอีกฮะ ห้าพัน โอเคห้าพันแม่นบ่ อ่าโจ้ สิได้มาซื้อน้ำเพิ่นใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะขอบใจขอบใจ โดยโดย
ถ้าว่าอยากเห็นตัวเองต้องเขียนยูทูบเบอร์ด้วยเราเนาะ
เออ อ่าบ่าวจิตอุทุมพรเนาะ โดยโดย
เห็นรถเจ้าของ
เออขอบใจขอบใจอืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
หลุนไหม
หืม
หลุนไหม
โลนี้แหละโอ้ยคนน้อยเอ้ย มาสิถือเองไหม ผึ่งบ่โอ้ผึ่งก็มีพี่น้องไอ้ผุนเนาะ
มีเนาะยำนี่
เออเอาโอกาสหน้า
ผักอันนี้ไม่คิด
ทางยังนี่ ผักเต้า เออ กินกับยังของเรา
แกงหน่อไม้
เออ เอาบัตรเมนูตำบักหุ่งบัตรนี่เนาะคนละเมนู
เมนูตำบักหุ่งแล้วมีมะกอก
เออ มากอกได้เอาอยู่บ่มะกอกนะ
มีแล้ว
มีแล้วบ่ ไปทางไหน
มีแล้วเมื่อเมื่อไปเมื่อ
เมื่อ ว้ายคนน้อย เนาะ พี่น้องเลย คือสีประมาณนี้แหละนี่คือจะเป็นทางตลาดเนาะอ่าเป็นตลาดเลง อ่าตลาดเลงบ้านเฮาพี่น้องเลย อ่าอยู่ที่เซโนเนาะ อ่า เออ เอาน้ำยังเอาน้ำยัง น้ำข้าวแล้วคน
น้ำมะพร้าวเนาะ
เออน้ำข้าวน้ำข้าว
บ่ลูกบ่บ่
หมอตัวนี้น่ะเจ้ากินบ่ได้ มันเป็นมะพร้าวสดบ่ เออ
นี่ลูกเออโดนโดนเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
อันน้ำมะพร้าวเด้อ เอาถุงหนึ่งอ่าถุงเท่าไหร่เนาะ สิบห้าเนาะ เฮ้แล้วก่อนยังมาถึงเวลาเจ้า อยากไล่เลย
รอแป๊บนึง
รอแป๊บนึงเออไม่ค่าเพิ่นน่ะกำลังเร่งให้อยู่
เด้อ เด้อ เดี๋ยวแม่จะทำให้เด้อ
ขนมขนมนะเมื่อกินอยู่เฮือนเฮาเด้อขนมน่ะ เออ อืม ใจเย็นๆใจเย็นๆมึงเนี่ยเพิ่นพาวให้อยู่หั่น <laughs> ลูกค้าเฮาก็ใจฮ้อนได้ดิลูกค้าเฮาก็เนาะมึงเนี่ย เออใจเย็นๆจ้ะ <laughs> ถือจ้าเด้อ เอ้ยเนาะเอาถือไปก่อนเนาะสิบห้าแม่นบ่ โอเคอ่ะ อ่า มามาแล้วแล้วจังดูดแล้วจังดูดเนาะหาน้ำข้าว เออ มา โดยอาขอบใจเด้อเนาะ อ่า หลุดเป็นยังบ่เนี่ย แหม
หลุดแล้ว
ขึ้นบ่
ขึ้น โอ้ยังบ่ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วไป
พอแล้วพอแล้ว
เออ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเมื่อไปเมื่อเมื่อเคยกินอยู่เฮือนไป
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออไป เออ เอา คือสีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าเลาะ อ่าตลาดมาก็ได้สิบกว่านาทีแล้วเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาอ่า รับเพิ่นอ่าเมื่ออยู่น้ำ อ่า ปาโตพอได้เป็นยังนี่เหรอ
เอาเลยหมดแล้ว
จงไว้ให้กินแน่ เออพอแล้วเออ
พอแล้วพอแล้ว
สบายดีสบายดีปาโตไหวสวยเด้เนาะ มันยังในมือฮะ เออเออมื้อนี้เห็นเวียกยังไงมื้อนี้
เฮ็ดเวียก
แม่น เก็บหมากไม้แม่นบ่อ่าเพราะว่าเห็นอยู่เนาะแต่ละมือเพิ่นเนาะอ่าแต่ละมือเก็บหมากไม้ซอยสู้ๆสู้ๆโอเคไปก่อนไปก่อนเด้อสบายดีปอ อ่าคือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยปลาตัวจักจั่นเขาเจ้าก็เอามาขายเนาะอ่าปึ๊บไปก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยยังล่ะโอ้จะกินบ่เออจะกินบ่จะกิน
มาเปล่าให้เร็วมา
เออป้าเอาให้อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออยืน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 อ่าอืมจะลองดูดเบิ่งโน้นหวานบ่มันเป็นน้ำข้าวชื่อแล้วป่ะเฮ้ยน้ำข้าวชื่อเนาะบ่เป็นหยังกินน้ำมะพร้าวชื่อบ่เป็นหยังดอกคนน้อยเออเอาพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็คือสิได้พากันเมื่อละบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อเพิ่นก็โทรตามพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะโอ้สบายดีเออสบายดีเด้อว่าซั่นเอาพี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อละบัดนี้ก็ได้เนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสุคนเนาะสบายดีสบายดีพี่น้อง
เบิ่งได้เบิ่งได้พอคำ